จะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นเนี่ยก็เป็นหุ้นเก็งกำไรที่ พื้นฐานอาจจะยังไม่แน่นอะไรต่างๆนะแต่ว่ามันมี story มีอะไรที่ดี นะครับ <coughs> ก็เก็งกำไรกันจนทั้ง หุ้นใหญ่ๆบางตัวเนี่ยแทบจะ dominate นะไอตัวดัชนี ที่ขึ้นขึ้นมาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆจากต้นปีเนี่ยนะผมเรียนตามตรงเลยครับพอร์ตผมยังขาดทุนอยู่เลยนะ นะเพราะว่าเพราะว่าขาดทุนทั้งค่าเงิน
อ๋อ
ทั้งขาดทุนจริงๆด้วยนะฮะเพราะว่าเราซื้อหุ้นบางตัวซึ่งมันไม่ได้อยู่ในกระแสเก็งกำไร
อ๋อ
นะเป็นกระแสที่ถูกต่างชาติขาย นะซึ่งก็คล้ายๆกับตลาดหุ้นไทย นะที่ต่างชาติเขาก็ขายกันเยอะ โดยเฉพาะตัวที่ดีๆ ที่ยังมี volume ขายได้นะ ก็จะถูกขาย
อืม
และเนื่องจากว่าปีก่อนหน้านั้นนะพวกนี้เขาขึ้นมาเยอะ มันก็เลยตอนนี้ก็เลยตกตกแรง บังเอิญเราก็ไปซื้อหุ้นพวกนั้นไว้ นะก็ก็ตก แล้วก็บางทีบางตัวมันหนักด้วยนะ เพราะเราโฟกัสเยอะ ก็เลยทำไปทำมานี่เป็นปีที่แย่ทั้งที่ตลาดหุ้นเวียดนามก็ดีมากนะ ก็ ประเด็นนี้คงต้องดูกันต่อไปเพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ <coughs> ทั่วแทบจะทั่วโลกเลยว่า มีหุ้นตัวใหญ่ๆไม่มาก ที่ dominate ตลาดใช่ไหมพวก Magnificent Seven พวกอะไรต่างๆพวกพวก อะไรนะ เจ็ดนางฟ้าสิบเซียนอะไรของจีน
อืม
นะพวกนี้จะขึ้นเยอะแต่ตัวเล็กๆอาจจะไม่ขึ้นเลยนะ อาจจะลงด้วย นะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงกับลงนะ แต่ว่าก็ก็ ธรรมดานะ ของเวียดนามเองก็คล้ายๆกับของอเมริกานะเกิดขึ้นไม่กี่ตัวแล้วก็ดึงดัชนีขึ้นไป แล้วก็มีความเสี่ยงว่าพวกนี้อาจจะฟองสบู่แตก ใช่ไหมซึ่ง เคสของอเมริกาก็ชัดเจนว่า ไอ้พวกพวกที่ขึ้นเยอะๆนี่จริงๆเขาก็มีพื้นฐานที่ ที่ใช้ได้นะครับเติบโตเร็วจริงอะไรจริง เป็นกระแสโลกจริง นะ เพราะนั้นก็คนก็บอกว่าคงไม่ลงหรอกเพราะว่าโลกมันเปลี่ยน แต่ประเด็นก็คือว่า มันมันคุ้มไหมเยอะขนาดนั้นน่ะใช่ไหมคือคิดเป็น Market Cap ตั้ง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดทั้งตลาด ด้วยหุ้นไม่กี่ตัว ส่วนของเวียดนามนี่เองก็ ก็ question ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งว่า จริงๆหุ้นไม่ได้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ไม่ได้คิดว่าจะเติบโตจนกำไรอะไรต่างๆเพียงแต่เริ่มดีขึ้นอะไรขึ้น นะก็เป็นปัญหาใหญ่ว่าถ้าเกิด crash ลงมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงตกทั้งตลาดหรือตกเฉพาะพวกที่ขึ้นไปแรง นะที่อเมริกานี่ผมว่าถ้าตกก็ ตัวอื่นก็คงตกด้วยแหละนะ แต่ก็คงไม่แรงเท่ากับหุ้น ใหญ่ๆ นะคือภาพตรงเนี้ยในโลกนี้ไม่ค่อยจะเกิดบ่อยมากนักนะที่ที่หุ้นไม่กี่ตัวเนี่ยครองตลาด เราก็อยากจะดูเหมือนกันว่าถ้าเกิด ถ้าเกิด crash เกิดวิกฤตครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็น scenario ยังไง scenario ยังไงหรือว่ามันจะตกแค่ตัวที่ขึ้นไปเยอะๆส่วนไอ้ตัวที่ไม่ขึ้น หรือขึ้นน้อยก็ไม่ตก นะและอาจจะขึ้นไปเพื่อทำให้ตลาดโดยรวม มันอาจจะไม่ crash นะอาจจะลงมาระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับ crash แล้วก็ค่อยๆปรับตัวกันไปว่า ไอ้ที่ขึ้นไปมากเกินไปเนี่ย มันมากเกินไปจริงแต่ก็มันยังอยู่ได้เพียงแต่ว่า ลดลงมา เท่ากับที่มันควรจะเป็นหน่อยนะหรือก็ยังสูงกว่าที่ควรจะเป็นแต่จะไม่โตละใช่ไหมจะจะลดลง อันเนี้ยต้องดูกันต่อไปเมืองไทยเองเนี่ย พูดก็พูดนะก็แบบเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเวียดนามเป็นเมืองไทยเราจะเห็นว่าหุ้นบางตัวเนี่ย ขึ้นมาเป็นแบบ โอ้ขึ้นมาเป็นแบบ มโหฬารเอางี้ดีกว่านะตัวเดียวเท่ากับ เอ่อตัวรองๆไปไม่รู้กี่ตัวยักษ์ใหญ่จริงๆหลายล้านล้านแล้วอะไรเงี้ยในตลาดหุ้นไทย จากเอ่อไส้ของธุรกิจอะไรต่างๆซึ่งมันมันยังห่างไกลที่จะใหญ่ขนาดนั้น แต่อย่างที่ว่าเนี่ยคือตอนนี้คนเขาเล่น story ว่า เขาจะเป็น โลกอนาคต ที่จะยิ่งใหญ่ที่ทุกคนจะต้อง คือพูดง่ายๆว่า ทรัพยากรอะไรต่างๆจะต้องไปตรงจุดนั้นและคนก็จะเลิกใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่คือไม่เพิ่มละ สิ่งที่เป็น ไม่ใช่ไฮเทคไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ เนี่ย ก็คนจะใช้อยู่แค่เนี่ย และอนาคตเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็จะไปทางด้านนู้นหมด อันนี้จริงจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตลาดหุ้นมันสะท้อนภาพนั้นออกมาว่า อนาคตเนี่ยมีแต่หุ้นบางบางกลุ่มบางตัวเท่านั้นเองที่จะเติบโตได้ดีๆ ส่วนพวก Old Economy นี่ คือจะไม่โตแล้ว <laughs> พูดง่ายๆหรือโตน้อยแล้ว อ่ะ ผมว่าทิ้งภาพไว้ให้ดูตอนนี้ก่อนนะ ส่วนในเรื่องเวียดนามที่บอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงก็คือปรับอะไรตรงนี้เดี๋ยวก็ว่ากัน
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้